มานั่งนี้ เฮ้ยไปห้องไปถ่ายรูปกันปะ โอ้ยมันเหยียบส้นแล้วเลย
เหยียบเองมันไม่เหยียบเหยียบตายมากันแล้วล้ม
เพื่อนเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคเพื่อนค่ะ
มันขโมยของเพื่อนเรานี่หว่า เราต้องไปบอกซะแล้ว ไปพอแล้วกลับมาเถอะ มึง โอ้ยหอด อุ้ยค่อยเหงื่อแตก
ไปนะคะพี่น้อง
ไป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 
เฮ้ยโทรศัพท์หายว่ะ
หายตอนใด
ไม่รู้
เห็นบ่
มึงมันบ่เห็นดีว่ะ
หาดี
หาเบิ่ง
มันหายเลย
เฮ้ยบ่เห็น
โทรศัพท์ล่ะ
ใช่
กูสิบอกความจริง กูมีเรื่องสิบอก
ฮะ
ตอนที่บักเดชมันมาเข้าห้องน้ำอะ แล้วกูอะว่าสิมาเข้าคือกัน แต่ว่ากูเห็นมันมาค้นกระเป๋ามึงเฟียด แล้วมันก็เอาโทรศัพท์กับกระเป๋าเงินมึงไป นั่นแหละ คือความจริงที่กูสิบอก
ก็เฮ็ดแบบนี้ว่ะ
หมู่กันแท้ๆ เดช
ฮะ
มึงบอกหมู่มาเลย ว่ามึงเป็นคนลักโทรศัพท์กับเงินหมู่ไป
ไม่ เราไม่ขโมย
กูเห็นอยู่ กูแอบเบิ่ง
ตอนไหน
ตอนที่มึงบอกว่ามาขอเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวกูจะค้นเอง ไป อยู่หน้าตะแกรงรถมึง กูจำได้
ไม่ ไม่มีหรอก มีแต่เสื้อกันหนาว
เนี่ย มันอยู่ในนี่แหละ กูเห็นอยู่ นี่ไง นี่ไง
ต่อเลยอะว่าอีอะ
เนี่ย มึงลักของหมู่ มึงดู
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เราให้อภัย ทีหลังอย่าไปทำกับใครแบบนี้นะ
โอเค เราขอบคุณนะ
เฮ้ย สูไปถ่ายรูปกันปะ เอาของไว้ดีก่อน
พี่ฝ่ายย่าง
เอ้า
เฮ้ย เพื่อนขโมยของ
อ้าว
เหี้ยเอ้ย ขโมยของเพื่อนเรา เราต้องไปบอก เอา
โทรศัพท์หายวะ
แล้วอีแบบบ่เว้าเลยนะ เออ กูมีเรื่อง กูบอกว่า ตอนที่กูมาอะตอนที่บักดิดมันมาเข้าห้องน้ำนะ กูเห็นมันมาลักกระเป๋า
ครับ
เฮ้ยกูต้องว่าอย่างวะ
โอ้ย
บอกความจริง กูน่ะ ตอนที่บักดิดมันมา เหี้ยของ กูน่ะ ตอนที่บักดิดมันมาเข้าห้องน้ำอะกูเห็นมันมาค้นกระเป๋ามึงเฟียด แล้ว มันก็เอาโทรศัพท์ไป กูมีความจริงสิบอก ตอนที่เราดิดมาเข้าห้องน้ำน่ะ แล้วกูนำมันมา ก็ไม่ได้ว่าน้ำดอก แต่ว่า <laughs> ดิดมึงบอกความจริงมา
เออ
มึงลักโทรศัพท์มึงแม่นบอ
แม่น
เดียว
แค่ขโมยไป
โอ้โหควยเอ้ย
ดิด
ฮะ
โอ้
ว่าไง
มึงบอกมูมาเลย ดิดมึงบอกมัวเลยเออมีคนลักโทรศัพท์มู
ไม่เราไม่ได้ขโมย
อ้า
มึงเฮ็ดแบบนี้กับกูเห็นยัง
ก็เราไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์เหมือนเพื่อนนี่
แล้วทำไมมึงต้องรัก มึงเฮ็ดแบบนี้กับมูเห็นยังมึงรู้บ่โทรศัพท์ของมูกับเงินของมูมันมีค่าส่ำใด มึงรักเห็นยัง
ก็เราไม่มีตังค์นี่ก็เราอยากมีโทรศัพท์ใช้เหมือนเพื่อนบ้าง
ทีหลังเธอห้ามทำแบบนี้นะ เอ้าแล้วกูสิว่าบอกไทยให้เขา
มึงกับว่าไหลแล้วเนาะ
จะให้อภัยเธอก็ได้ แต่ว่าเธอห้ามทำแบบนี้กับเพื่อนๆนะ เพราะ
โอเค เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
มึงก็ต้องเว้าดิ เออ
กูว่าอย่างเงี้ยเอาให้กูว่าเปียง
มึงว่าเออให้อภัยก็ได้ เออมาสามสี่มาเอาไหม พวกเขาให้อภัยก็ได้
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่ เป็นไรเพื่อนเราให้อภัย ทำอภัย
เราขอบคุณนะ
นี่ก็หัว
โอ้มันแบบนี้
มาเปลี่ยนหัวใจด้วยคำว่ารัก และฉันก็รู้ตัวหากเธอยอมรับมันเปลี่ยนวันดีๆที่มีให้แก่กันเพราะรักเธอ และฉันก็เผลออีกครั้ง ฉันรักเธอ ฉันเผลอออกไป